รักเธอเสมอ ลาเธอได้สักที ราครั้งนี้คงลาไกล ราเธอผู้ไฉไล เธอลาไปเมืองลำพูน เธออยู่กับพวกเรา สร้างแต่เศร้าเกิดแต่ศูนย์ เธอไม่เคยเกื้อกูล เรื่องเพชรทูลเธอชอบทำ เวลาสอนไม่สน เอาแต่ตนช่างหน้าขำ วันวันนางชอบตำ บักหุงจ้ำแต่ข้าวนึ่ง แต่งตัวผิดระเบียบ ชอบเอาเปรียบคนที่หนึ่ง นุ่งสิ้นยาวแค่กึ่ง สั้นแค่ครึ่งของฮูขี้ กลับบ้านก็ก่อนใคร แว้นมอไซค์เป็นอีกี้ แต่งตัวเป็นคนดี อู้จู้จี้รำรีรำไร ทำงานเห็นแก่ตัว เรื่องหน้าหัวหน้าหมั่นไส้ จับกลุ่มนินทาไป ไม่มีใจทำเรื่องงาม บทกลอนที่กล่าวไป หญิงหญิงไทยตรงกันข้าม เธอดุจเพชรเม็ดงาม สุดฟ้าครามสวยเลิศเลอ จริตกิริยา งามสง่าแม้พลั้งเผลอ แต่หัวจรดเท้าเธอ เหล่าเพื่อนเกลอสู้ไม่ได้ เรื่องสอนเธอที่หนึ่ง เธอเกินครึ่งเด็กสดใส เต็มที่สอนเด็กให้อ่านเขียนได้งามวาจา เธอคือครูตัวอย่างเป็นแนวทางแก่ศิษยา ชื่ออรพินคุณนา บอกเลยว่าเธอยอดครู ขออำลาอาลัย จากหัวใจแสนหดหู่ ต้องย้ายไปเป็นครูสพดเมืองลำพูน พวกเราจะคิดถึงจะตราตรึงนำเกื้อกูล รักเธอทวีคูณและจะรักตลอดไป ขอให้เธอโชคดีสุขชีวีทุกถิ่นไทย เดินทางใกล้และไกล สุขหัวใจสุขครอบครัว รักนะจ๊ะอุ๋งอิ๋ง